สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเกี่ยวกับการอาบน้ำให้งัวชนเนาะงัวชนตัวนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่เอ่อกล้ามใหญ่ดีเนาะเออหน่วยกล้ามใหญ่ๆเลยพี่น้องนั่นยับเข้ามาใกล้ๆเบิ่งนั่นอุ้ยโถๆๆๆเอาค่อยๆอาบใจเย็นๆอาบไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะอาบไปเลยอาบไปเลยนี่ก็ถือว่าการอาบน้ำให้งัวอืมก็ดังที่เฮาฮู้กันแล้วเนาะว่าคนที่ฮักอันใดมันก็ต้องใส่ใจอันนั้นเออนี่เป็นการฮักงัวก็ต้องได้อาบน้ำให้งัวถ้าผู้ใดเลี้ยงไก่ชนก็จะได้อาบน้ำให้ไก่ชนเนาะถ้าว่าฮักคนก็จะได้อาบน้ำให้คนไปเลย <laughs> เอาเบิ่งนำกันพี่น้องนี่ถือว่าเป็นการอาบน้ำให้งัวชนเออนั่นเช็ดๆถูๆเนาะเอาน้ำมาหดให้มันสำละสะสางเอ่อขี้เหงื่อขี้ยูที่ติดตามต้นตัวของมันเนาะเอาน้ำหดน้ำธรรมดาเฮานี่ละมื้อนี้นะตามที่ผู้อาบให้มันนี่เว้าว่าผ่านมานี่ก็อาบด้วยสบู่ฟอดคักแน่เนาะแต่ว่าวันนี้ฝนตกหน่อยนึงเลยบ่ใส่ให้มันย้านมันหนาวเอออาบหน่อยนึงเอาประมาณคุหนึ่งสองคุก็พอแล้วว่าซั่นเนาะสำหรับการอาบให้งัวก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราควรปฏิบัติในแต่ละวันเนาะสำหรับตัวนี้นี่ก็ถือว่าไปซนมาแล้วเนาะ สองสามครั้งเออโอ้สองครั้งเฉยๆเนาะไปซนมาแล้วสองครั้งเออไหนโอ้ยงามบ่พี่น้องเอองามแล้วเม่นมาข้างล่างเลยเด้อเม่นมาให้ทางทีมงานเฮาแน่ว่าตัวนี้งามบ่เนาะเออแต่ว่าเขามันนี่บ่ยาวปานใดตัวนี้นะเนาะไปซนได้สองครั้งนั้นก็ถือว่าอ่าสถิตินี่ก็ชนะหนึ่งเสียหนึ่งว่าซั่นเออเอาอาบให้มันแล้วแล้วก็ให้มันยืนโซตัวนิดนึงเนาะนี่ตัวนั้นยังบ่ออกดีเออก้นมันมักหำมักใหญ่ๆเออก้นตัวใหญ่ตัวงามบักนี่เออสีมันมีสีขาวๆจำอยู่หน้าแดนพร้อมเนาะเฮ้อหน้าผากของมันเลย <laughs> หน้าแดนหน้าผากเออ งามอีหลีตัวนี้นะ อ่าสนใจผู้ใดอยากมาเบิ่งมันซนก็มาได้เลยเนาะบักนี่นี่ซนซนดีอีหลี เออ เอาเบิ่งนำกันนี่พุ่น นั่นย่างเข้ามาอุ้ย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  มาแล้วบักงัวซน อืม เอาเป็นจังใดนั่นก็ติดตามรับชมไปนำกันเลยเนาะแล้วก็เบิ่งภาพ และเสียงสดๆในการอาบให้มันเลย เนาะ เออ เอาติดตามรับ ชมไปได้เลยอ่านี่เป็นการอาบน้ำให้งัวซน เอาติดตามได้เลย อันได้เอาไปส้นหรือไม่ ส้นสองเทื่อละ อืม